Week ห้า week สุดท้ายนี้ หลังจากแม่ชิล่าไม่ได้เป็นกัปตันแล้ว เดอลาครูซได้คว้านุศรามาเป็นอันดับหนึ่งของทีมโกล ซึ่งนุศราต้อมคำไม่เคยใส่ทีมโกลมาก่อน เป็นครั้งแรกของเธอด้วยเช่นกันค่ะ ได้คว้านุศราไปอยู่ในอ้อมใจอ้อมกอดอ้อมอกแล้วไปฟังกันเลย
Do you know who your first pick's gonna be?
My first pick is setter Nootsara Tomkom.
เดอลาครูซบอกว่าใครเลือกหัวเสาตบหัวอะไรไปก่อนเลย ฉันเลือกเซตเตอร์ก่อนคนแรก
Okay, Nootsara finally taken. Nootsara was taken in round one
พิธีกรยัง แซว เดลาครูซอีกว่าโอ้เธอได้คว้าตัวนุศรากลับ
for the blue team last week. She was the second overall pick.
มาได้แล้ว
So now she's gonna be wearing the gold jersey for the first time in her Athletes Unlimited career. I know a lot of YouTube fans are gonna be going crazy now that she's been chosen. I'm watching it live, and there are a lot of comments coming in that I cannot understand, but it looks like excitement.
พิธีกรยังบอกอีกว่าแบบทีมทีมชาวไทย แฟนๆชาว ไทยได้เข้ามาชมการ
So the gold team.
Had six aces on Wednesday night.
ไลฟ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันจำนวนมาก
Doris Corbelli, the facilitator, so that was the area of ball over to the other side.
นี่คือ การจ่ายบอลของเจเจที่ทำให้เดลาครูซเล่นได้อย่างง่ายดาย
And Mendaña's been just heating it up on the left, does it again.
และได้เป็นเอ็ม วี พี ทุกคนต่างยกย่องการเซตการจ่ายบอลของเจเจที่ทำให้การเล่นง่ายขึ้นมากอย่าลืมกดไลค์
Another dig from Fairs.
กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Oh, and another transition bomb.